Robertson. Jota. Keeps everyone. Jota! Hoists it high. Jota. He gets and the shot! Jota. It's anyone's ball. Skill there. Jota! Jota. Keeps everyone. Jota! Absolute thunderbolt! A finish right from the
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมทนความร้อนแรงของนักเตะคนนี้ไม่ไหวครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดให้กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ลงทุนเทรดมาให้เลยนะครับ นี่ครับ ใช้ลุกชอ สาม คนไปเทรดมารีวิวให้ดูเลยนะครับ ใน base player เนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับบอลทองนะฮะท่านผู้ชม ฟอร์มกำลังฮอตทีเดียวนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับ บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จัดแฮตทริกใส่อตาลันตาไปครับ ผมกำลังพูดถึง Diogo Jota นั่นเองครับแม่นี่ครับในเกมนี้นะครับตำแหน่งหลักของเขาก็คือปีกซ้ายนะครับ แต่ว่าเขาสามารถเล่นกองหน้าได้ด้วยครับ มา จัดไปครับ เดี๋ยวจะรีวิว base player ให้ดูครับ ฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้นะครับ ดีไม่ดีนะครับ เร็วๆนี้อาจจะมีเวอร์ชั่นที่เป็น featured player player of the week ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู base player กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเลเวลตันแล้วก็จะเอาไปลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเก่งหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดว่าเป็น feature เนี่ยมันจะเก่งมากกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับไปไปดูกันเลยครับ เนี่ยนะครับ Diogo Jota นะครับในเกมนี้เนี่ยเป็นนักเตะระดับบอลทองนะครับเมื่อเราทำเลเวลตันเขาจะมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเก้าณตำแหน่งปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับแต่จากโปรไฟล์เนี่ยเขาสามารถยืนกองหน้าหรือว่าหน้าต่ำได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะแปดสิบเก้า ปีกซ้ายนะครับถ้ายืนเป็น ซี เอฟ แปดสิบห้า นะครับท่านผู้ชมปีกขวา แปดสิบ นะครับนั่นหมายความว่าตำแหน่งที่มีค่าพลังมากที่สุดก็คือปีกซ้ายนะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับแต่เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะเล่นเป็นหน้าเป้านะครับรายละเอียดค่าพลังเมื่อเราทำเลเวลตันนะครับความสามารถในการเล่นเกมรุกหรือว่า Offensive Awareness นะครับ แปดสิบหก นะครับ Ball Control Dribbling Tight Possession อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า แปดสิบแปด Finishing จบสกอร์น้อยไปหน่อยนะครับ แปดสิบสอง นะครับ สปีดก็ไม่เร็วไม่ช้านะฮะ แปดสิบเจ็ด แต่สปีดต้นดีหน่อยนะครับ เก้าสิบสอง นะครับเอ่อ Kicking Power ยิงค่อนข้างเบานะครับ แปดสิบสี่ balance ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางรวมถึง stamina ด้วยนะครับ การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ คือดูค่าพลังแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเด่นนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับสกิลนะครับมีสกิลห้าสกิลนะฮะสี่ในห้าสกิลเนี่ยเป็นสกิลความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอลนะครับ Double Touch Flip Flap Cut Behind and Turn Step on Ball Control แล้วก็มีสกิลเรียกฟาวล์อย่าง Gamesmanship มาหนึ่งสกิลครับ Playing Style ของเขาจะเป็น Roaming Flank นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราที่เล่นเกมฟุตบอลกันอยู่นะฮะก็น่าจะชอบดูฟุตบอลอยู่แล้วนะครับรวมถึงบางคนก็ชอบเตะฟุตบอลด้วยเป็นเรื่องปกตินะครับผมของผู้ชายส่วนใหญ่นะฮะผมก็เช่นกันนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวนะผมก็ชอบดูบอลติดตามฟุตบอลนะครับมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เนี่ยเราคงไม่พูดถึงนักเตะคนนี้ไม่ได้ครับ ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินนะครับ Diogo Jota นะครับผมกองหน้าของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าในเกมนี้เนี่ยเป็นนักเตะระดับบอลทองนะครับความสามารถก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆของบอลทองที่เราได้เห็นค่าพลังกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับผมแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยมันมี Featured Players เนี่ยก็คือการ์ดสีม่วงนะครับถ้าเกิดว่านักเตะคนไหนฟอร์มดีในสัปดาห์นั้นๆเนี่ยก็อาจจะ ติด Featured Player ที่เป็น Player of the Week นะครับแล้วเขาจะก้าวกระโดดความเก่งขึ้นมาทันทีนะครับค่าพลังของโชต้าใน pattern แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็น Featured Players น่าจะขยับขึ้นเป็นบอลดำเลยด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม แต่มันก็คงไม่ได้เก่งกว่า Base Player มากนักนะฮะเพราะว่าการทำ Featured Players เนี่ยเขาก็อ้างอิงจากเวอร์ชัน Base Player แล้วก็อาจจะบวกค่าพลังไปอย่างละแต้ม สอง แต้มนะครับก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าสำหรับ Featured Players เนี่ย เป็นฟีเจอร์ที่มันเก่งกว่า Club Selection อยู่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความหวังเหลือเกินนะครับ ใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ น่าจะ แม่ตอนนี้น่าจะถูกใจนักเตะคนนี้นะฮะท่านผู้ชม ผมดูฟอร์มแล้วก็สุดยอดจริงๆนะเออฟอร์มฮอตจริงๆอ่ะเมื่อคืนซัดไป สาม ประตูอ่ะสุดยอดโอ้โห เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตื่นขึ้นมามีความคิดอย่างเดียวเลยนะ อยากจะรีวิวนักเตะคนนี้นั่นเองนะฮะ ผมขอพูดถึง playing style ของ Diogo Jota ก่อนแล้วกันนะครับผม playing style ของเขาเนี่ยเป็น roaming flank นะครับ roaming flank เนี่ย เป็น playing style ของนักเตะตำแหน่งปีกซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นนักเตะตำแหน่งปีกที่ลักษณะการเคลื่อนที่ของเขานะครับ จะหุบเข้ามารับบอลด้านในมากกว่า Prolific Winger นะครับ Prolific Winger เนี่ยจะยืนเป็นปีกธรรมชาติยืนริมเส้นนะครับผมรอรับบอลริมเส้นแล้วก็ลากเลื้อยนะครับผมใช้ความเร็วริมเส้นเป็นหลักนะครับ แต่ว่า roaming flank นะครับผมจะขยับเข้ามารับบอลหน้ากรอบเขตโทษอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้ระยะห่างนะครับระหว่างมิดฟิลด์หรือว่าระยะห่างระหว่างเขากับกองหน้าเนี่ยมีน้อยลงนะครับ โอกาสที่จะเชื่อมเกมกับกองหน้าเนี่ยมีมากขึ้นนะฮะแล้วก็โอกาสที่จะหลุดเข้าไปทำประตูเนี่ยมีมากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้คือ playing style roaming flank นะครับนักเตะในเกมนี้นะครับที่มี playing style roaming flank ที่เราเห็นได้ชัดๆ แล้วก็มีค่าพลังสูงๆนะครับก็มีซาร่ากิสมันซองฮงมินอะไรประมาณนั้นนะครับผมคือนักเตะปีกเหล่านี้เนี่ยก็มักจะตัดเข้ามาด้านในนะครับเพื่อรับบอลใครที่ชอบเล่นแผนที่มีปีก แต่ไม่ชอบเล่นบอลโยนเนี่ยน่าจะชอบ playing style ของนักเตะลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมได้ทดสอบให้โชต้าไปยืนเป็นปีกซ้ายนะครับผมสลับกับหน้าเป้าหรือ ซี เอฟ นะครับ มีความรู้สึกว่าถ้ายืนเป็นปีกซ้ายเนี่ยดูจะลงตัวมากกว่านะครับ แล้วก็เหมาะสมกับทักษะของเขามากกว่านั่นคือความคล่องนะครับในการครองบอลในระดับหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมดูฮะ ดูการครองบอลนะครับ ดูการพาบอลไปกับเท้าเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ จังหวะรับบอลนะครับ แล้วก็ลากจี้ตัดเข้าไปด้านในแบบเนี้ย ผมว่าทำได้ดีนะทำได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปยืนเป็น ซี เอฟ เป็นหน้าเป้าเลยเนี่ย บางทีจังหวะจบสกอร์อย่างที่เราเห็นค่าพลังไปแล้วไง finishing เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมการยิงตรงกรอบค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ถ้ายืนเป็น ซี เอฟ นะครับ แล้วก็รวมถึงเอ่อ offensive awareness ด้วยนะครับ ที่อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะครับ แล้ว หนำซ้ำนะครับ ยังไม่มี skill ยิงสนับสนุนเลยนะครับผมมีแต่ skill การครองบอลทั้งนั้นเลยนะครับ มันก็เลยออกแนวกึ่งๆว่ายืนตัวต่ำดีกว่านะครับ ดูฮะ ดูความคล่องของเขาครับ จังหวะนี้นี่คือ speed ต้นล้วนๆเลยนะฮะ จังหวะแตะและกระชากแตะและกระชากนะครับ แต่จังหวะจบอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง อย่างที่บอกนะครับ ก็หวังว่าถ้าเกิดมี featured players ออกมาเนี่ยน่าจะอัพค่าพลัง บางอย่างที่เป็นจุดด้อยของเขานะครับ แล้วก็เป็นไปได้ยากมากเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมีฟีเจอร์ออกมาแล้วจะเพิ่ม skill นะครับ คือโดยปกติแล้วนะครับ นักเตะที่ติด featured players เนี่ยก็จะล้อตามเวอร์ชัน base player ซึ่ง skill ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็มีนักเตะบางคนเหมือนกันนะใน PES สองพันยี่สิบ นะครับ ที่เมื่อเป็น featured players แล้วเนี่ย skill ต่างจาก base player แต่นั้นส่วนน้อยมากๆนะครับ แล้วเท่าที่เห็นใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังไม่มีลักษณะแบบนั้นนะครับ คงต้องรออีกสักพักใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเขารักษาฟอร์มดีๆ แบบนี้นะครับ ยืนระยะฟอร์มดีๆ แบบนี้ระยะยาวเนี่ยดีไม่ดีการอัพ patch ข้างหน้านะครับ ค่าพลังจะเพิ่มขึ้นหรือถ้าดีที่สุดเลยนะครับ ผมอาจจะขยับขึ้นเป็นบอลดำหรือเปล่า <laughs> อันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ในระยะเวลาอันสั้นขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆนะ โชว์ฟอร์มดีใน week นี้นะครับผม ในการอัพ patch ครั้งหน้านะครับ ผมเชื่อว่า Diogo Jota นะครับ ฟอร์มน่าจะเป็นระดับ A แน่นอนนะฮะท่านผู้ชม เมื่อฟอร์มเป็นระดับ A นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น base player ก็ตามครับ เขาจะมีโอกาสที่จะมีความฟิตหัวเขียวอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้พอเอาไปลงเล่นนะฮะค่าพลังมันจะมีค่าพลังแฝงนะครับทำให้เก่งขึ้นกว่าตัวปกติแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าความสามารถณขณะนี้ของเขาเนี่ยยังไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับนักเตะตำแหน่งปีกซ้ายที่มีค่าพลังสูงๆได้ณตอนนี้ณวันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำ full team ลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่า น่าเล่นเหมือนกันนะท่านผู้ชมดูฮะ จังหวะการครองบอลจังหวะการแตะหลบเนี่ยทำได้ดีนะ แล้วเขามี skill สี่ skill ครับ เป็น skill ความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอลนะครับ แล้วความสามารถหรือค่าพลังในการครองบอลทั้ง สาม อย่างเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดูฮะ จังหวะแตะเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ แตะหลบหักหลบพลิกหลบนะครับ แล้วก็หามุมยิงทำได้ง่าย แล้วที่เหลือก็มาลุ้นกันเองว่า finishing จะยิงตรงกรอบยิงเข้ากรอบหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมทดสอบส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีนะ โดยเฉพาะยืนปีกซ้ายอะผมว่าเหมาะกับ ซี เอฟ นะครับท่านผู้ชม ซี เอฟ ก็ให้เป็นหน้าที่ของฟีร์มิโน่ไปเนาะ แต่ปีกซ้ายเนี่ยถ้าเกิดมาเน่ไม่ฟิตนะฮะ ก็ลองใช้โชต้าดูนะครับ ผมว่าเล่นมันเหมือนกันนะครับ เล่นมันเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม หรือถ้าเกิดใครจะเล่นเอาอรรถรสนะครับ จะยืนเป็น ซี เอฟ เลยก็ได้นะครับ ดูครับตัดเข้ามารับบอลด้านในนะหน้าหัวกะโหลกนะครับบ่อยครั้งมากนะครับ ถึงแม้ว่าค่าพลังเขาจะไม่สูงนะครับแต่ความรู้สึกของผมนะหลังจากที่เล่นไปหลายแมตช์เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเข้ามือง่ายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม กล่าวโดยสรุปนะครับ Diogo Jota ในเวอร์ชัน base player นี้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะระดับบอลทองนะครับแต่ก็มีความสามารถในการครองบอลมีความสามารถในการพาบอลไปกับเท้าที่ดีทีเดียวนะครับผมเล่นเข้ามือง่ายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หวังว่าใน Featured Players Player of the Week ที่จะมีให้เราเปิดกันในวันพฤหัสนี้หรืออาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับอยากจะให้เขาติดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีนึงนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมน่าจะขึ้นฟอร์ม A แน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Jota. Mohamed Salah. Jota! Jota. Jota!